วิจัยเกี่ยวกับเซลล์ต่างๆของมนุษย์
ครับ
ส่วนที่ห้าก็คือเรื่องของ bioengineering ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการการตัดต่อพันธุกรรม จริงๆ ตรงนี้นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าหลายท่านที่เป็นพี่น้องมุสลิมหรือหลายท่านที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของอิสลามอาจจะมองว่าศาสนาอิสลามเป็นเครื่องกีดกั้นความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์หรือเปล่า ต้องเรียนท่านผู้ชมครับว่า ยุคทองของอิสลามคือยุคก่อนอาณาจักรออตโตมันหรืออุสมานียะห์ซึ่งเป็นยุคที่มีการผลิตนักดาราศาสตร์ นักการแพทย์ วิศวกรสถาปนิกชาวอิสลามที่ถือนับถือศาสนาอิสลามนะครับมากมาย
ครับ
แต่ภายหลังยุคออตโตมันที่ถูกชาวยิวเข้าไปแทรกแซงราชสำนักออตโตมันที่กรุงอิสตันบูล
ครับ
กลายเป็นยุคมืดของอิสลาม เพราะมีการพยายามสร้างวาทกรรมที่บอกว่าศาสนาอิสลามที่แท้จริงต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ
ครับ
และที่สำคัญก็คือพยายามปิดกั้นไม่ให้อิสลามมีการวิจัยวิทยาศาสตร์ โดยอ้างว่าการวิจัยคือการไปค้นหาคำตอบของพระผู้เป็นเจ้า
อืม
ซึ่งขัดกับหลักศาสนาแต่จริงๆศาสนาอิสลามส่งเสริมการหาคำตอบ
ครับ
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า หลักคำสอนของศาสนาอิสลามสามารถตอบคำถามในเชิงวิทยาศาสตร์ได้ทุกข้อ
ครับ
มหาวิทยาลัยแห่งนี้เปิดขึ้นมานะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าตัวอธิการบดีก็มีข่าวกระซิบมาว่าได้ค่าจ้าง
หืม
เงินเดือนปีละเท่าไหร่ทราบไหมครับ
เท่าไหร่ฮะ
ปีละประมาณ ห้า ล้านเหรียญสหรัฐเงินเดือนนะครับสำหรับตัว professor คนนี้ที่เคยเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยแห่งชาติของ
ประมาณห้าล้านเหรียญสหรัฐ
ห้าล้านเหรียญสหรัฐก็คูณไป
คูณสามสิบสี่ประมาณ
ก็ถ้า ก็ประมาณเดือนละสิบล้านบาทเงินเดือนครับ
อ๋อ
ก็ไม่ไม่มากนักสำหรับความสามารถของนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้
ครับ
Professor ชุนฟงฉีนี่อายุประมาณ หกสิบสี่ ปีนะครับ จบวิศวะจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ แล้วก็ทำงานอยู่ที่ Brown University ของอเมริกา สามสิบ ปี
คือ
หลังจากนั้นก็กลับมาเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยแห่งชาติของสิงคโปร์ แปด ปี
ครับผมขออนุญาตถามนิดนึงว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านอาจจะสงสัยว่าเอมหาวิทยาลัยที่ว่านี้ก็คือเน้นเรื่องงานทางด้านวิทยาศาสตร์ถูกต้องไหมฮะเป็นหลักเลยงานสังคมแทบจะไม่ค่อยมี
ครับ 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 ครับ
ทีนี้ ถ้าเกิดว่าผู้ผู้ปกครองคนไทยเนี่ยสนใจที่อยากให้ลูกหลานเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยมีช่องทางไปไหมหรือมีโอกาสจะได้ไปไหม
คือมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าจะสอนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ และเป็นมหาวิทยาลัยแรกในซาอุดิอาระเบียที่เปิดเสรีในแง่ที่ให้ผู้ชายกับผู้หญิงเรียนร่วมกันในห้องเดียว และอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าในซาอุดิอาระเบียยังเป็นสังคมอนุรักษ์นิยมอยู่
ครับ
ผู้หญิงไม่สามารถจะขับรถยนต์ได้ ผู้หญิงต้องคลุมฮิญาบ หรือแต่งชุดอาบายาสีดำอย่างที่คุณธีรวัฒน์เคยเห็น
ครับ
ที่ ยู เอ อี กับผม
ครับ
แต่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับเป็นมหาวิทยาลัยที่กษัตริย์อับดุลลอฮ์บินอับดุลอาซิซอัลซาอุดต้องการที่จะเปิดความทันสมัยของซาอุดิอาระเบีย มีการขนานนามมหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นภาษาอาหรับว่าไบตุลอัลอิฮิกมะไบตุลอัลฮิกมะหมายถึงบ้านแห่งภูมิปัญญาในภาษาอาหรับ
ครับ
คือต้องการเปิดเสรีคืออย่างเชิงการเปิดสังคมซาอุดิอาระเบียให้เป็นเสรีนิยมมากขึ้นมหาวิทยาลัยนี้ใช้ภาษาอังกฤษเปิดสอนและที่สำคัญก็คือว่าเปิดรับคนทั่วโลก
ครับ
อย่างปัจจุบันนี้มีคนซาอุดิอาระเบียเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็มาจาก หกสิบ ประเทศทั่วโลก แต่ที่สำคัญคนที่จะเข้าไปเรียนต้องมีพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่แข็งแรงเพียงพอครับ และสามารถจะเข้าไปท่านที่สนใจนะครับ ผมแนะนำเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้นะครับ ท่านสามารถไปดูพิธีเปิดนะครับ ซึ่งมีการ
อ่า
ออนไลน์ไว้ในเว็บไซต์ตรงนี้ได้นะครับ ว่าท่านที่สนใจนะครับเข้าไปเว็บไซต์ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ kaust นะครับ edu sa นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอ ยู เอส ที ดอท อี ดี ยู ดอท เอส เอ ครับ ท่านจะได้รู้จักมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับใหญ่ที่สุดในโลก ติดอันดับ top สิบ เทียบได้กับ Harvard เทียบกับเยลหรือเคมบริดจ์ของประเทศทางตะวันตกทีเดียว และมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีว่าก็พยายามจะส่งเสริมให้คนไทยนะครับเข้าไปศึกษามากขึ้น แต่ผมมีข้อสังเกตครับ
ว่า
ในพิธีเปิดก็มีการเชิญผู้นำต่างๆ ทั่วโลกไปมากมายครับ
ทั่วโลกใช่ไหมฮะ
เพราะว่าผมก็มี
คุณวัชระครับ
คือผมไม่มีโอกาสไปเพราะว่าเพลินผมได้บัตรเชิญ แต่ว่าก็ติดธุระ
เขา
เท่าที่ผมทราบนะครับ
รัฐบาลไทยเขาเชิญใครไปร่วมไหมฮะคุณวัชระ
ผมไม่ทราบว่ามีการเชิญหรือเปล่า หรือว่าเชิญแล้วไม่ไปนะครับ เพราะว่าที่ผมทราบแขกผู้มีเกียรติก็มีประธานาธิบดีอับดุลลอฮ์กูของตุรกีนะครับ
ครับ
มีพระราชาธิบดีของมาเลเซียคิงตุนกูสุลต่านมิซันในไซนัลอัลบิดีนมีประธานาธิบดีเอามาอัลบาเชียของซูดาน มีประธานาธิบดีมาคาปาเกานะครับกอเรีย
ครับ
มาคาปาเกาของฟิลิปปินส์ที่เป็นเพื่อนบ้านของเราได้เชิญไปด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีผู้นำต่างๆ มากมายโดยเฉพาะนักธุรกิจ
อันนี้เขามีรายชื่อคนที่เขาเชิญมาแล้วนะฮะในเว็บไซต์นะฮะ
เขามีรายชื่อนะครับก็คือ คือในมือผมก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่ผมยังหา
คุณหาคุณอภิสิทธิ์เจอยัง
ผมหาคุณอภิสิทธิ์ไม่เจอคุณกสิทธิ์ก็ไม่เจอเหมือนกัน
อ้าว
ก็ฝากเป็นคำถามถึงรัฐบาลไทยที่พยายามที่จะปรับปรุงความสัมพันธ์
เขา ชวน ระดับกระทรวงศึกษาธิการไปหรือเปล่า
ครับ
เจ้าหน้าที่ไปสังเกตการหรือเปล่า
ผมเอาใจช่วย ดี เอส ไอ นะครับ
อ๋อครับ
ที่กำลังจะอาจจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้บัตรเชิญแต่ไม่ทัน
อ๋อ
ที่ ดี เอส ไอ กำลังออกข่าว
นี่นี่นี่คือไม่ทันแล้วนะรายชื่อออกมาแล้วนะฮะ
ไม่ทันแล้วครับ งานงานจบไปแล้วครับ ตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมา
อืม
ช่วงหลังก็กำลังจะทำผลงานเพื่อให้ได้บัตรเชิญ แต่ก็ช้าไปแล้วนะครับ
โอ้มัวแต่ไปยุ่งเรื่อง
ก็ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากครับ เพราะว่าเป็น
เรื่องตามจับนายกทักษิณอยู่
เป็นงานใหญ่ของตะวันออกกลางงานแรกหลังจากสิ้นสุดเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นการถือศีลอดของผู้น้องมุสลิมครับก็เป็นที่น่าเสียดาย แต่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับ ที่อยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าก็วันนี้ซาอุดิอาระเบียซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่ conservative หรืออนุรักษ์นิยมที่สุดในตะวันออกกลาง ก็กำลังเปิดโลก เปิดบ้านตัวเองให้ให้คนอื่นได้เห็นว่าสังคมของตัวเองกำลังจะเป็นสังคมที่ทันสมัย ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและการศึกษา ก็เป็นหน้าที่น่าเสียดายที่ว่าเรากำลังหยุดนิ่งอยู่กับที่ในขณะที่หลาย ๆ ประเทศก็กำลังมุ่งไปข้างหน้าครับ ก็ในช่วงสุดท้ายก็มีประเด็นที่จะพูดอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวโยงกับสิ่งที่เราได้เดินทางไป
เป็นประเด็นไหนครับที่จะมีการเดินทาง
ก็คือ
อีกทริปหนึ่งหรือเปล่าครับ
ใช่ครับคือในช่วงวันที่
มีพี่น้อง
ห้าถึงแปด ตุลาคมนะครับก็มีจะมีงานใหญ่งานหนึ่งที่รัฐดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือที่มีชื่อในภาษาอาหรับว่าดอรัตอัลเอมิรอตอัลอาราบิยะอัลมุตตาฮิดาว่าก็คืองาน Cityscape ดูไบ Cityscape ดูไบจะเป็นงานอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งในในตะวันออกกลางที่สำคัญก็คืองานนี้นักเศรษฐศาสตร์นักธุรกิจหลายคนก็กำลังมองว่าจะเป็นงานที่ฟื้นเศรษฐกิจฟื้นความเชื่อมั่นของดูไบกลับคืนมาหลังจากที่หนึ่งปีเต็มๆเจอวิกฤตเศรษฐกิจโดยเฉพาะหลังจากวิกฤตของการล้มลงของธนาคารลีแมนบราเดอร์ ต่อจากวิกฤตซับไพรม์ในอเมริกา
คล้ายๆกับปี สี่สิบ ของเรานะฮะ
ครับ เป็นงานที่ใหญ่มากครับงานนี้นะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมดูภาพนะครับภาพเมื่อปีที่แล้วนะครับเชคโมฮัมหมัดนะครับเชคโมฮัมหมัด บินลาชิดอัลมักตุมซึ่งเป็นเจ้าผู้ปกครองรัฐดูไบเดินทางไปเปิดนะครับเรามีภาพให้ท่านเห็นครับ
นี่เป็นภาพ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นภาพของอธิการบดีของมหาวิทยาลัยนะครับเมื่อกี้สักครู่นี้นะครับ
ครับ
ให้เห็นหน้าค่าตากันนิดนึงครับ Professor ชุนฟงฉีนะครับอธิการบดีของมหาวิทยาลัยแห่งชาติของสิงคโปร์ซึ่งหมดวาระและก็ไปดำรงตำแหน่งอธิการบดีของมหาวิทยาลัยคิงอับดุลเลาะห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ผมเรียนให้ทราบครับอันนี้คือรูป เห็นหน้าค่าตากันนะครับ ก็คือ Professor ชุนฟงฉีครับอายุหกสิบสี่ปีเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมากของสิงคโปร์ครับ ก็เสียสละที่ไปเป็นอธิการบดีคือมีคำพูดคำพูดหนึ่งของท่านผู้นี้ที่ผมชอบมากนะครับที่ท่านพูดเอาไว้ว่า ท่านใช้คำพูดภาษาอังกฤษว่าเอ่อเอ่อ มาอยู่ที่ประเทศนี้มัน far from my home it is close to my heart คืออยู่ไกลบ้านแต่ใกล้ใจหมายความว่าท่านได้ทำงานในสิ่งที่ท่านรักมันอาจจะอยู่ไกลซาอุดิอาระเบียอาจจะอยู่ไกลจากสิงคโปร์แต่ท่านทำในสิ่งที่ท่านรักมันก็เหมือนอยู่ไกลบ้านแต่ใกล้ใจก็เหมือนกับเรากำลังจะสื่อถึงคนที่อยู่ไกลบ้าน
ครับ ครับ
แต่ใกล้หัวใจคนเสื้อแดงทุกคนที่ตอนนี้กำลังอยู่ที่ดูไบ
ครับ ครับในช่วงท้ายของรายการคุณวัชระมีรายละเอียดเกี่ยวกับการเดินทางอะไรไหมฮะ
ครับ ครับก็เราจะพูดไปแล้วก็จะให้ท่านผู้ชมชมภาพงานนี้นะครับคืองาน Cityscape ดูไบเมื่อปีที่แล้วนะครับที่ทางเจ้าผู้ปกครองรัฐดูไบเชคโมฮัมหมัดบินราชิดอัลมักตุมเดินทางไปเปิดซึ่งงานนี้จะมีวันที่ห้าถึงแปดแต่ว่าเราจะเดินทางไปวันที่เก้าถึงสิบสองเพื่อจะไปดูบรรยากาศหลังงานว่างานนี้หลังจากงานเกิดขึ้นแล้วนักธุรกิจทั่วโลกมาที่ดูไบแล้ว
ครับ ครับ
การก่อสร้างในดูไบที่ชะงักงันไปหนึ่งปีหรือโครงการต่างๆที่กำลังจะสร้างและไม่สร้างต่อจะสร้างต่อหรือเปล่า
ครับเป็นงานฟื้นฟูอสังหาริมทรัพย์เขานะฮะ
เราต้องการ ครับเป็นงานฟื้นฟูความเชื่อมั่นฮะ
เราจะไปหลังจากหลังจากวันงานวันหนึ่งนะฮะ
หลังจากวันงานวันหนึ่งครับ
พอวันที่ถึงห้าถึงแปดเราไปวันที่เก้ายังมีบรรยากาศ
คือยังมีจะมีบรรยากาศอยู่ เราจะไปเดินทางวันที่เก้าและกลับวันที่สิบสอง
ครับ ครับ
และในช่วงนั้นเราก็จะไปที่อาบูดาบีไปชาร์จาเพื่อไปดูว่าหลังงาน
ครับ
Cityscape ดูไบแล้วนะครับบรรยากาศของที่นั่นเป็นอย่างไร
ครับ
ครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมลองชมภาพนิดนึงนะครับงานบรรยากาศของ Cityscape ดูไบเมื่อปีที่แล้วนะครับ
นี่แหละครับบรรยากาศ
ครับ ครับเพื่อจะให้ท่านได้ที่สนใจนะครับวันงานจะเริ่มวันที่ห้าถึงแปดนะครับแต่ว่าเราจะเดินทางไปวันที่เก้าถึงสิบสองนะครับเพื่อซึมซับบรรยากาศหลังงานว่าความเชื่อมั่นทางธุรกิจของดูไบกลับคืนขึ้นมาไหมหลังจากงานนี้ครับ งานนี้มีหลายคนที่ ยู เอ อี นะครับกระซิบบอกผมมาว่าพระเอกของงานนี้จะไม่ใช่ดูไบครับจะเป็นอาบูดาบีครับเพราะว่าหลายบริษัทในดูไบประสบปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจนะครับ
อืม ท่านผู้ชมตอนนี้ที่สนใจก็ยังโทรมาพูดคุยกับพวกเราทันนะครับเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ
ครับ แต่ก็ใกล้จะเต็มมากแล้วที่สำคัญคือปัญหาเรื่องระยะเวลาในการทำวีซ่า
ครับ
ครับก็ท่านที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ทางรายการนี้ครับที่จะขึ้นหรือ
ที่ขึ้นหน้าจอนะฮะ
ที่ขึ้นหน้าจอหรือถ้าจดไม่ทันเบอร์อะไรครับคุณธีรวัฒน์
ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หกห้าศูนย์
ครับ
แปด แปด นะครับหนึ่งเบอร์อีกเบอร์หนึ่งฮะอีกเบอร์หนึ่ง
ครับหรือ อีกเบอร์หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ครับโทรมาพูดคุยกันได้ครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับท่านสามารถติดต่อทางรายการได้ด้วย
ครับ
อีเมลนะครับ r agenda at yahoo dot com นะครับ r agenda at yahoo dot com นะครับก็เป็นช่องทางการสื่อสารผ่านทางระบบออนไลน์ที่สามารถติดต่อสื่อสารกับทางรายการเราครับครับ
รวมทั้งเรื่องซีดีนะฮะซีดีที่พวกเราทำเรื่องท่านทักษิณไปท่านนายกทักษิณพูดกับแดงดูไบ
ครับ ครับ ครับ
ที่ดูไบที่เป็นปัญหาที่ มีคนพยายามมาบอกเราว่า ทางฝั่งตรงข้ามก็ยังเอาไปตัดต่อนะจนกระทั่งมีการได้ลบออกจากเซิร์ฟเวอร์ของทางสถานีแต่เราก็มี
ครับ ครับท่านที่พลาดการรับชมก็ชมผ่าน
ครับ
ดี วี ดี ที่เราจะทำได้
ผ่านดี วี ดี ครับติดต่อมา
ที่ร้านกาแฟชั้นห้าของ Imperial World ลาดพร้าวหรือโทรศัพท์เข้ามาสอบถามทางรายการเราครับ
ครับ ครับผม
ครับก็เวลาก็หมดลงแล้วครับในเวลาอันสั้นเราก็พยายามที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆสาระดีๆให้ท่านผู้ชมนะครับครับวันนี้นะครับรายการหมุนทั่วโลกผมกับคุณธีรวัฒน์นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับอิลาลิกอวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
สวัสดี